สวัสดีครับ
วันเลยอ่ะ
ทั้งวันเลย
คุณลุงทั้งวันเลยคุณลุงอ่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
แก้วสวัสดีค่ะ เพิ่งกินข้าวเสร็จ
อ๋อ เพิ่งเลิกงานด้วยใช่ไหม
ไม่รู้จะเลิกงานไปไหนเนี่ยไม่มีงานไม่มีการทำกับเขาเนี่ย
เอา จังหวัดอะไรนะครับลืมแล้วเนี่ย
อยู่แปดริ้วค่ะ
ใกล้เลยนะ
ใกล้ไหน
ใกล้สระแก้ว
ใช่ใช่ใช่
จ้า
โสดไหม 555
ฝากขอจอขอใจ
โสดไหมคุณเดี๋ยวนะคุณนานาใช่ไหมชื่อนานาใช่ไหม
คน ใช่ค่ะ
โสดไหมครับ
โสดลูกสอง
โสดลูกสองเอาละเออโสดลูกสองเป็นไง วันนั้นที่ว่าเจอคน20 คนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ จำได้ด้วยเหรอ
พี่เขา 45 แล้ว
เก้าโจโซ่ อะไรนะ
ก็คือพี่นานา45แล้ว
บ้าบอฉันไม่แก่ขนาดนั้น
35
สามสามไป
โอเคอ่ะ ถ้าขึ้นเลข5ไม่ได้เลยใช่ไหม ตอนแรกแบบนึกว่าใครเชิญมาตอนแรกก็จะแบบไม่ได้รับนะเนี่ยอันนี้โอ้จำได้ก็เลยอ๋อรับเลย ก็สวยด้วยแหละก็เลยรับ
ว่าไป
สวยนะทำไปเล่นไป สาธุเลยเหรอ
คือเราไม่ได้มา
แล้วไม่สวยตรงไหนก่อน
เราไม่ได้มาสาวไอสายขายสวยไงเราขายขำตลอดเลยอะ
ขายขำ ดีแล้วครับที่ขายขำอ่ะ ใครเขาก็ชอบแบบขำๆมึงนั่นแหละ ตอนนั้นเน็ตไม่ดีที่เราเจอกันอ่ะ
ใช่ใช่เน็ตไม่ดี
เจอสองรอบเลยแล้ว
สาวลูกสองยังสวยมากๆ
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
บ้านอยู่หลังเขาตรงเนี้ยฝนตกทีสัญญาณก็หาย
ใช่
ว่าหมอ
ฉะเชิงเทรานี่มันหลังเขาตรงไหน
เอาบ้านอยู่ท่าตะเกียบนะบ้านไม่ได้อยู่ในเมือง
เอารอ
ใช่
มีท่าถ้วยไหม
ข้างหน้าก็เขาข้างหลังก็เขา ช้าง
รักเด็กพร้อมรักแม่
รักเด็กพร้อมรักแม่ด้วยโอ้โห ติดตามพี่เขาไว้เลย ตอนนั้นคือที่เราเจอกัน
ไปเลี้ยงแม่ด้วยนะเดี๋ยวจะฝากลูกไปเลี้ยงเอง
ถ้าเกิดว่าถ้ารักแม่ก็ต้องรักลูก
เอาตั้ง
ยุบ้านนอกว่างั้นได้
ด้วย อืม จริงไหมแล้วก็ไม่ต้องเอาลูกเพิ่ม
ออกเลยแหละ
มีแค่นั้นก็พอแล้ว
พอแล้วพี่อะพอแล้วแค่เนี้ย
พอแล้ว ใช่ทำขออนุญาตนะครับขออนุญาตเสียมารยาทนะครับทำหน้าอกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค เพราะว่ามันดูแบบมันดูแบบมันไม่แบบไม่ปกติอ่ะ
เราอาจจะธรรมชาติ
มันไม่สมกับตัวไง
แต่คนตัวเล็กไง
โอ้แต่มันล้ำไงมันล้ำไงก็เลยแบบถามดู
ไม่เหรอ
มีแต่หาพ่อเพิ่มอีก
ตัวหลัง ได้เหรอบ้าบอ
ปวดหลังไหมครับ
ไม่หรอกมันสมส่วน
<laughs> พี่เบ ตอนนั้นเจอพี่อ่ะพี่แบบกระตุกกระตักเพราะว่าเน็ตมันไม่ดีแต่ตอนนี้พี่แบบว่าโอ้โหดูดีมากเลย
ใช่ใช่ ขอบคุณ
พี่ทรายกดอย่างเดียวเลย
จริง
ขอบคุณค่ะ
โอเคพี่นานาขอบคุณมากนะครับพี่เดี๋ยวไว้ผมแวะมาเล่นด้วยใหม่นะ
ปกติต้องดึกๆไงพี่อะ
เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยว
ไม่เหงา
ถ้าดึกๆยังอยู่เดี๋ยวเชิญไปถ้า
เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ 3 2 1